ทุกช่องเลย
อีกอันหนึ่งนะ
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาดูไขควงเช็คไฟครับ รุ่นนี้ครับผมรุ่นใส่ถ่านนะครับ นี่ ให้ดูก่อนใส่ถ่านนะครับ ก็จะเหมือนปากกาครับ ด้านนี้จะเป็นตัวเช็คไฟนะครับแล้วก็มีถ่านไม้สองก้อนนะครับ ซื้อมาหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาท แบบนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูเลย นี่ก็เป็นถ่านนะครับ ถ่าน ก้อนเล็กนะครับ สองก้อน แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวไขควงเช็คไฟนะครับ Volt Alert นะครับ Volt Alert รุ่น หนึ่ง เอ ซี หนึ่ง เอ ซี ดี นะครับ ถ้าเราเอาไป จ่อที่ไฟฟ้ามันจะมีเสียง ไฟติดติดติดขึ้นมานะครับ แต่ต้องใส่ถ่านก่อนนะครับ นี่ ใส่ถ่านก่อน แล้วก็รุ่นนี้จะมีไฟฉายนะครับนี่ถ้ากดตรงนี้นะครับมันจะมีไฟออกมาตรงนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ two in one เช็คไฟได้ด้วยแล้วก็เป็นไฟฉายได้ด้วยนะครับ ทีนี้วิธีใส่ ถ่าน ใส่ยังไงเอ่ย ใส่ถ่าน ใส่ไงวะเนี่ย เขียใส่ถ่าน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวแกะให้ดู อ่านี่นะครับ ก็จะใส่ถ่านนะครับ บีบตรงนี้ บีบแล้วก็สไลด์ขึ้นมา ชืบนี่ อันนี้เป็นฝานะครับนี่ก็จะใส่ถ่าน สามสามเอสองก้อน สามเอสองก้อนนะครับ โอ้ ใส่ สาม เอ สองก้อนเสร็จแล้ว ก็ปิดฝา อ่า อ่า นี่กดได้แล้วเป็นไฟฉายนะครับ เป็นไฟฉายนะครับ กดตรงนี้ ไฟฉาย เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดู ถ้าเอาไป ใส่ปลั๊กไฟจะมีเสียงนะครับ เดี๋ยวเช็คสายนี้ก่อนนะครับ สายนี้เสียบมาจากไฟนะครับ ไม่ได้กดอะไรเลยนะ ถือไปเฉยๆนะครับ อ่า เห็นไหมครับ แสดงว่ามีไฟนะครับ สายนี้มีไฟแน่นอนนะครับ เอาออก ได้ยินเสียงไหมครับ อ่า ทดสอบเสร็จแล้วนะครับ มีเสียงแน่นอน แสดงว่ามีไฟนะครับ ตรงปลั๊กนะครับ ตรงปลั๊ก อ่า เห็นไหมครับ ได้ยินไหม รูนี้ไม่มีเสียง เอ้ย มี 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 มันใกล้กันนะครับ อันนี้สายแดงนะครับ สายแดงมีไฟนะครับ สีดำเป็นกาวไม่มีไฟนะครับ เราจะต่อลงมานี่นะครับ ฟือ มาเข้าเบเกอร์นะครับ ลองสายสีแดงนะครับ ตรงขาเข้านะครับ พอสีมีไฟนะครับ ส่วนสีดำไม่มีนะครับ ทีนี้ หลังสะพานไฟนะครับ หลังเบเกอร์ ลองทดสอบดูครับ มีไฟไหม ทั้งสองเส้นไม่มีไฟนะครับ ลองที่ปลั๊กไฟสิครับ ปลั๊กไฟไม่มีไฟสอง สองช่องเลย ไม่มีนะครับ ทีนี้จะเอา เอาลองลองเช็คทุกตัว ไม่มีนะครับ โอเค ไม่ ไม่มีไฟไปนะครับ ทีนี้เอาเบเกอร์ขึ้นนะครับ อ่า ลองเช็คสิครับ อ่า มาแล้วครับ ไฟมาแล้ว ลองเช็คที่ปลั๊กไฟ ไฟเข้าแล้ว เช็คทุก ทุกช่องเลย อ่า ช่องต่อไป ช่องกลาง ช่องกลาง อ่า ต่อไปครับ ทุกช่องเลย ทุกช่องเลย อ่า ทางนู้นด้วย ไปเรื่อย ไป ทางนี้ ทุกช่องเลย อ่า โอเค ไฟมาแล้วนะครับ อันนี้เป็น อ่า ไขควงเช็คไฟนะครับ ที่ไม่ต้องเอาไปสัมผัสจริงๆนะครับ ปกติไขควงเช็คไฟจะต้องสัมผัส ไฟนะครับ แต่ตัวนี้เอาไปแตะเฉยๆนะครับ โดยที่ มันจะส่งสัญญาณขึ้นมาเองนะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครมีข้อสงสัยก็อย่าลืม คอมเมนต์ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจนะครับผม ขอบคุณครับ